โปเกมอนธาตุไฟฟ้าและมี ability Levitate แบบนี้แปลว่ามันไม่แพ้ธาตุอะไรเลยนะ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy สำหรับโปเกเด็กซ์ในวันนี้ผมมีโปเกมอนพวกปลาไหลไฟฟ้ามาพูดคุยให้กับทุกคนฟังนะครับ ก็จะเป็นสายพันธุ์ของเจ้าชิบิชิบิทั้งหลายนะครับ ชิบิชิราซึ ชิบิบิล แล้วก็ชิบิรูดอนครับ ซึ่งไอ้สามตัวนี้นะครับเป็นโปเกมอนธาตุไฟฟ้าที่ก็อยู่ใน Gen ห้านะครับ ซึ่งความสามารถของพวกมันเนี่ยก็กลางๆครับผมไม่ได้มีความแข็งแกร่งอะไรเยอะแยะ ก็พูดได้ว่ามันเป็นสายไหนสายไหนอะไรเงี้ยนะครับ ข้อมูลเบื้องต้นตรงนี้โอเคมาก แต่ทีนี้เนี่ยประเด็นที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจสำหรับเจ้าโปเกมอนสายพันธุ์นี้คืออะไรรู้ไหมครับ นั่นก็คือพวกมันเป็นโปเกมอนธาตุไฟฟ้าครับผม ซึ่งเป็นธาตุไฟฟ้าที่มี ability ล่องลอย หรือก็คือ levitate นั่นเองนะ ซึ่ง ability นี้นะครับทุกคนรู้ใช่ไหมว่ามันเป็น ability ลอยตัวที่ทำให้เราไม่โดนการโจมตีของธาตุดินครับ ซึ่งเมื่อไม่โดนการโจมตีของธาตุดิน แล้วไอ้ตัวเนี้ยมันเป็นโปเกมอนธาตุไฟฟ้าที่แพ้แค่ธาตุดิน นั่นหมายความว่าการ combo ability นี้กับธาตุนี้ก็จะทำให้โปเกมอนตัวนี้นั้นไม่แพ้ทางธาตุอะไรเลยนั่นเองครับผม ซึ่งในแง่ของเกมเนี่ยมันก็มีจุดเด่นอยู่ตรงนี้แหละนะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเรามาดูโปรไฟล์ของพวกมันแล้วครับ จะมีอะไรที่น่าสนใจให้เราพูดถึงกันบ้างเนาะ มารู้จักกันทีละตัวเลยครับผม เริ่มที่ตัวแรกอย่างชิบิชิราสึครับ ชิบิชิราสึเป็นโปเกมอนปลาไฟฟ้าธาตุไฟฟ้านะครับ โดยที่ว่ารูปร่างของมันเนี่ยจะมีความเป็นปลาตัวขาวๆนะ แล้วก็ดวงตาของมันก็จะใสปิ้งสีดำๆเลยนั่นเองครับ และส่วนตัวของชิบิชิราสึก็จะมีเป็นเส้นสีเหลืองๆพาดอยู่ส่วนกลางของร่างกายมัน ซึ่งนั่นเป็นต่อมไฟฟ้าที่ทำให้มันสามารถปล่อยพลังงานไฟฟ้าได้ครับ ซึ่งชิบิชิราสึนะครับ การปล่อยพลังไฟฟ้าของมันนั้นบอกได้เลยว่าโคตรเบานะครับ คือหนึ่งตัวเนี่ยปล่อยพลังไฟฟ้าเบามากๆ แต่ถ้าเกิดว่ามันเริ่มเพิ่มจำนวนขึ้นมาปุ๊บเนี่ย มันก็จะสามารถปล่อยไฟฟ้าที่มีพลังมหาศาลทวีคูณได้เลยนะ ซึ่งว่ากันว่าการที่มันมารวมตัวกันแบบนับสิบตัวอย่างเงี้ย การปล่อยไฟฟ้าแค่เปรี้ยๆเล็กๆน้อยๆจะกลายเป็นการปล่อยพลังไฟฟ้าที่มีความรุนแรงราวกับว่ามีฟ้าผ่าตุ้มลงมาเลยนั่นเองครับ เออ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยตัวของพวกมันก็รู้ตัวดีว่าไม่ได้มีความแข็งแกร่งในการปล่อยไฟฟ้าขนาดนั้น ถ้าเกิดว่ามีศัตรูมาเล่นงานตัวต่อตัวแล้วก็ชิบิชิราสึก็จะม่องเท่งแน่ๆเลยนะครับ ด้วยความที่พวกมันก็รู้กันเองตรงนี้แหละ มันก็เลยตัดสินใจที่จะอยู่กันเป็นฝูงมากกว่าครับผม อย่างต่ำๆก็แบบหลักสิบตัวเนาะ เออ ก็คืออยู่ด้วยกันเป็นฝูง เคลื่อนที่ไปนู่นเคลื่อนที่ไปนี่ ออกหากินร่าเริงแจ่มใส แล้วก็ค่อยๆมีการพัฒนาฝีมือขึ้นไปจนกว่าจะวิวัฒนาการได้ ถึงจะเป็นจุดที่ว่าโปเกมอนสายพันธุ์นี้มันเริ่มที่จะออกหากินเดี่ยวๆได้แล้วครับ และถ้าพูดถึงในแง่ของนิสัยมันนะครับ นิสัยมันก็ไม่ได้เลวร้ายนะ คือชิบิชิราสึเนี่ยการที่มันรวมตัวกันเยอะๆ แล้วมันมีความสามารถในการที่จะปล่อยไฟฟ้าระเบิดตุ้มเป็นฟ้าผ่าได้อย่างเงี้ย พวกมันจะใช้ความสามารถนี้ในการป้องกันตัวเองเป็นหลัก หมายความว่าก็จะแทบไม่มีปรากฏเลยว่าชิบิชิราสึนี่นะ เฮ้ยรวมตัวกันเอาสายฟ้านี้ไปรุกรานที่นู่นรุกรานที่นี่ครับ ต่อมาก็จะให้ดู status ของชิบิชิราสึนะครับผม เป็นโปเกมอนที่มีพลังโจมตีเด่นนะครับทั้งสองแบบเลย แล้วก็มี speed ที่ค่อนข้างสูงครับ โดยพลังป้องกันสองด้านก็จะเท่ากันนะครับ อ่า เบื้องต้นถ้าดูร่างแรกก็เข้าใจได้ว่าเป็นโปเกมอนสายรุกเนาะ ทีนี้ถ้าเกิดว่ามันวิวัฒนาการ status จะยังเป็นทรงนี้อยู่หรือเปล่าเดี๋ยวก็จะได้รู้กันครับโดย ability ไม่ต้องพูดเยอะนะครับผมก็คือ ability ลอยตัวไม่โดนธาตุดินที่ผมพูดไว้ตอน intro แล้วทั้งสายพันธุ์เลยเพราะฉะนั้นเราไปพูดร่างวิวัฒนาการของมันกันดีกว่าครับโดยที่ว่าชิบิชิราสึนะครับถ้าจะวิวัฒนาการมันต้องมีเลเวลสามสิบเก้าครับเมื่อเลเวลสามสิบเก้าปุ๊บมันจะวิวัฒนาการกลายเป็นชิบิบิลโปเกมอนปลาไฟฟ้าธาตุไฟฟ้านะครับซึ่งรูปร่างที่ดูน่ารักจากเมื่อกี้นะครับก็จะดูแบบมีความน่ากลัวขึ้นมาเลยเนาะดูแบบว่ายาวๆแบบนี้ก็มีความเป็นปลาไหลนั่นแหละนะโดยที่ลำตัวยาวๆของมันนะครับสามารถที่จะยืดหยุ่นได้พอสมควรนะเพราะความยาวของตัวชิบิบิลตัวนี้แหละมันใช้ในการที่จะออกหากินนะครับซึ่งความยาวของตัวก็สำคัญแล้วแต่อีกสองสิ่งที่สำคัญของร่างกายเจ้านี่นะคือส่วนไอ้ต่อมที่เป็นไฟฟ้าสีเหลืองๆครับจุดสีเหลืองๆที่อยู่ตรงข้างร่างกายของมันเนาะเราก็จะเห็นว่าจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่สามารถปล่อยพลังงานไฟฟ้าได้หรือเป็นจุดที่สามารถเก็บกักพลังงานไฟฟ้าเพื่อให้มันสามารถพ่นพลังงานไฟฟ้าออกทางปากได้ด้วยครับและส่วนต่อมาที่สำคัญของมันก็คือส่วนปากนั่นแหละครับส่วนปากของชิบิบิลเนี่ยสามารถใช้ในการกัดศัตรูได้นะครับแต่พลังในการกัดอะไรพวกนี้ยังไม่เยอะนะครับเรื่องปากกัดแล้วมีความรุนแรงอย่างเงี้ยจะไปอยู่ร่างสามเนาะแต่พูดถึง story ของร่างสองเนี่ยเจ้าชิบิบิลนะครับว่ากันว่าเป็นโปเกมอนที่สามารถอ้าปากได้ค่อนข้างกว้างเวลาที่มันล่าเหยื่อนะมันจะเอาตัวของมันไปรัดเหยื่อครับซึ่งการรัดของมันก็ไม่มีแรงเยอะเท่าไหร่นะครับแต่จุดเด่นของมันทุกคนคงไม่ลืมนะว่ามันเป็นโปเกมอนธาตุสายฟ้าเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันสามารถใช้พลังไฟฟ้าจากร่างกายของมันในการช็อตใส่ศัตรูอย่างรุนแรงครับผมเมื่อศัตรูอ่อนแรงลงโดนไฟฟ้าช็อตเข้าร่างเขาให้ปุ๊บตัวของชิบิบิลก็สามารถที่จะรัดศัตรูได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับและเมื่อเหยื่อของมันนั้นถูกรัดถูกพลังไฟฟ้าช็อตเหมือนกับว่าถูกย่างสดอย่างนี้ใช่ไหมตัวของชิบิบิลก็จะใช้ปากของมันในการกลืนกินเหยื่อเข้าไปนั่นเองครับซึ่งไซส์ของเหยื่อก็ใหญ่กว่าเจ้าชิบิบิลได้ประมาณนึงนะมันก็สามารถที่จะอ้าปากแล้วก็กลืนเข้าไปในร่างกายได้แต่ถ้าตัวใหญ่มากเกินไปก็อาจจะต้องเน้นใช้ในการแทะนั่นแหละนะและ status ของชิบิบิลนะครับพลัง speed ลดลงซะอย่างนั้นเลยครับผมเออ speed ลดลงไปเหลือสี่สิบเท่านั้นและในส่วนของค่าพลังป้องกันสองด้านขึ้นมาเป็นเจ็ดสิบเท่ากันและดูแล้วมันจะเป็นโปเกมอนที่ค่อนข้างเด่นเรื่องการโจมตีกายภาพนะครับเออแต่ว่าค่า special ก็เล่นได้นะถ้าร่างสองมันปูมาแบบนี้แล้วว่าเฮ้ยเป็นโปเกมอนที่อาจจะช้าลงนะแต่ว่าพลังโจมตีพลังป้องกันมีการเพิ่มขึ้นเดี๋ยวเราต้องไปดูร่างสามครับว่า status ของมันจะมีอันไหนที่เกินร้อยขึ้นมาให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็นโปเกมอนที่น่าเล่นนอกจากเรื่องของการไม่แพ้ธาตุหรือเปล่าเนาะโดยการวิวัฒนาการนะครับชิบิบิลจะต้องใช้หินสายฟ้าในการที่จะกลายเป็นร่างสามของมันนั่นก็คือชิบิรูดอนครับชิบิรูดอนเป็นโปเกมอนปลาไฟฟ้าธาตุไฟฟ้านะครับซึ่งรูปร่างองค์รวมแอบมีความคล้ายกับชิบิบิลนะหมายความว่าพวกสีใช่ไหมลำตัวของมันก็จะมีออกแนวสีครีมครีมแล้วก็สีกรมท่าที่แยกออกเป็นสองสีแล้วก็ส่วนปากของมันตรงนี้นะครับเราจะเห็นว่าเขี้ยวที่เหมือนกับอยู่ปากในของมันเนี่ยมีการงอกออกมาอยู่บริเวณรอบปากนอกแล้วนอกจากนั้นแล้วชิบิรูดอนนะครับมันมีแขนแล้วด้วยนะ เออซึ่งการมีแขนของมันนี้ก็ทำให้มันสามารถที่จะโจมตีตุบตับตุบตับกับศัตรูได้ดีมากๆครับและจุดที่เป็นถุงพลังงานไฟฟ้าของตัวมันก็ยังมีอยู่ด้านข้างของร่างกายมันแล้วก็อยู่ที่ส่วนมือของมันด้วยครับซึ่งเราสังเกตว่าส่วนจุดสีเหลืองของเจ้าชิบิรูดอนเนี่ยมันจะอยู่ใกล้ๆกับปลายมือเลยแล้วก็อยู่ตรงบริเวณลำคอใช่ไหมครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เป็นจุดที่มันสามารถที่จะปล่อยพลังงานไฟฟ้าโจมตีศัตรูให้เร็วที่สุดครับโดยที่ตัวของมันนั้นเป็นโปเกมอนที่หลักๆแล้วเนี่ยจะอาศัยอยู่ในน้ำนะครับซึ่งการอยู่ในน้ำของมันแล้วทีนี้เนี่ยมันก็จะเห็นเหยื่อของมันที่อยู่บริเวณริมชายหาดหรือแบบริมน้ำอย่างนี้ตัวของมันนะครับจะเล็งเหยื่อแล้วหลังจากนั้นมันก็จะใช้แขนที่มีพลังอันมหาศาลของมันเนี่ยแหละครับในการคืบคลานขึ้นไปบนบกซึ่งตัวของมันจะคาดการณ์การเคลื่อนที่ที่จะหนีของศัตรูไว้แล้วด้วยดังนั้นแล้วเหยื่อตัวไหนก็ตามถ้าโดนชิบิรูดอนเล็งจากในน้ำปุ๊บแล้วมันขึ้นมาบนบกปั๊บก็เตรียมไปเกิดใหม่ได้เลยครับผมเออเพราะว่าชิบิรูดอนมันเอาตายจริงๆครับผมเวลาที่มันจะกินเหยื่ออย่างเงี้ยมันก็จะเอาปากของมันกัดโชะเข้าไปที่ร่างกายของศัตรูและมันก็จะมีการพ่นกระแสไฟฟ้าเข้าสู่ร่างของศัตรูครับซึ่งให้ทุกคนนึกภาพนะครับถ้าเปรียบเทียบกับของชิบิบิลตัวเมื่อกี้มันรัดศัตรูใช่ไหมและหลังจากนั้นมันก็ปล่อยไฟฟ้าจากร่างกายของมันเข้าตัวและทีนี้พอร่างกายอ่อนแอลงปุ๊บมันก็อาจจะรัดแรงมากยิ่งขึ้นแต่ชิบิรูดอนนะครับมันใช้เขี้ยวของมันในการกัดจมเข้าไปก่อนครับกัดจมเสร็จปุ๊บปล่อยพลังงานไฟฟ้าผ่านเขี้ยวหมายความว่าไฟฟ้าก็จะเข้าเล่นงานร่างกายภายในของศัตรูโดยตรงเลยเออฟังดูแล้วเป็นโปเกมอนที่ก็มีความเถื่อนเหมือนกันนะครับนี่ซึ่งแน่นอนว่าการทำแบบนี้ก็ทำให้ศัตรูนั้นหมดสภาพโดยที่ตัวของมันไม่ต้องรัดแล้วนะครับผมก็ใช้วิธีการแบบนี้ในการสยบเหยื่อหรือถ้าเกิดว่าเหยื่อมันเก่งนิดนึงแบบจะสู้นิดหน่อยแน่นอนครับผมตัวของชิบิรูดอนมันมีแขนของมันที่สามารถใช้ตะปบใช้ตบใช้ต่อยได้นะครับซึ่งศัตรูที่โดนการโจมตีตุบตับตุบตับตุบตับของเจ้าชิบิรูดอนเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ายังไงก็ไม่รอดนะครับอ่านข้อมูลแล้วรู้สึกว่าตัวของมันเองก็ต้องมีความมั่นใจประมาณนึงนะว่ามันสามารถที่จะจับเหยื่อของมันได้ด้วยพละกำลังเท่าที่มันมีนั่นแหละครับซึ่งพอมันสามารถจัดการเหยื่อที่มันขึ้นมาบนบกเพื่อเล่นงานตรงนี้ได้ใช่ไหมมันก็อาจจะกินเหยื่อตรงนั้นเลยหรือไม่ก็แบบโผล่มาจัดการเหยื่อตรงนั้นเสร็จปุ๊บก็ลากลงสู่ทะเลเพื่อเอาไปกินต่อหรือจะเอาไปแบ่งเพื่อนพ้องของมันก็แล้วแต่วิธีการที่มันจะจัดการเลยครับก็ถือว่ามีความโดดเด่นเนาะในเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นบวกกับร่างกายที่แข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นแหมเป็นโปเกมอนที่ดูแล้วต้องไปดู status มาแล้วแหละครับว่ามันจะเก่งขนาดไหนเนาะ status ของชิบิรูดอนนะครับผมถ้าดูแล้วก็ดีนะผมว่ามีค่าโจมตีสองด้านที่แบบหนึ่งร้อยสิบห้ากับหนึ่งร้อยห้าเออแต่ว่ามันก็เลยกลายเป็นโปเกมอนที่เล่นได้ทั้งสองสายอ่ะอันนี้พูดเหมือนของตอนชิบิบิลเลยเนาะคือถ้าเป็นผมเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าอยากเล่นใน special มากกว่านะครับถ้ามันห่างกันแค่สิบนะคือเราจะได้ไม่ต้องระแวงพวกแบบ Intimidate ไม่ต้องระแวงแผลไฟไหม้อะไรพวกนี้นะครับเออก็เล่นแบบ Thunderbolt อะไรเงี้ยโจมตีใส่ศัตรูก็น่าจะมีประสิทธิภาพดีนั่นเองครับส่วนในแง่ของความถึกของมันนะครับก็ไม่ได้ถึกขนาดนั้นพลังป้องกันสองด้านแปดสิบแล้วก็ค่า เอช พี แปดสิบห้าใช่ไหมคือแม้ว่ามันจะไม่ได้ถึกขนาดนั้นแต่อย่าลืมว่ามันมีจุดแข็งในเรื่องของการที่ไม่แพ้ธาตุอะไรเลยการที่จะโจมตีมันแล้วไม่มี damage คูณสองอย่างเงี้ยก็ไม่แน่ว่าจะสามารถจัดการมันได้ในดาบเดียวขนาดนั้นไหมนะทั้งหมดนี้ก็จะเป็นข้อมูลของเจ้าโปเกมอนที่หน้าตาเป็นปลาไหลทั้งสามตัวนะครับผมร่างแรกอาจจะไม่ค่อยปลาไหลสักเท่าไหร่ใช่ไหมแต่ร่างสองร่างสามนี่คือแบบ ปลาไหลไฟฟ้าชัดๆซึ่งแม้จะขึ้นชื่อว่าปลาไหลไฟฟ้าก็จริงนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้มีธาตุน้ำเพราะถ้ามันมีธาตุน้ำปุ๊บมันจะกลายเป็นว่าแพ้ทางธาตุพืชขึ้นมาซะอย่างนั้นเลยนะเออแต่ว่าการที่มีธาตุไฟฟ้าอย่างเดียวแล้วก็มี ability levitate ผมว่าก็เป็นจุดที่ทำให้มันเป็นโปเกมอนที่โดดเด่นคือไม่โดนการโจมตีแบบคูณสองนั่นเองครับท่านผู้ชมท่านใดคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับโปเกมอนสายพันธุ์นี้นะครับมีใครเคยเอามันไปเล่นหรือแบบว่าได้เจอกับมันแล้วหงุดหงิดกับการที่ว่าเฮ้ยเราตีมันก็ไม่ค่อยตายนะเพราะว่ามันก็ไม่ได้แพ้ธาตุอะไรแบบนี้นะครับมีความคิดเห็นยังไงมีประสบการณ์ยังไงเกี่ยวกับเจ้าโปเกมอนปลาไหลไฟฟ้าทั้งหมดทั้งมวลนี้สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดผมก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ